ได้เวลาที่เราจะมาชมไฮไลท์ฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกนะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดสมุทรสงครามมาที่สนามอบจ.สมุทรสงครามนะครับ ปลาทูคะนองเจนิฟูดสมุทรสงครามจะเปิดรังเหย้าพบกับทีม SCG Muangthong United ของเราครับ นี่คือภาพขุนพลกิเลนผยองเมื่อเดินทางมาถึงสนามนะครับ ทีมปลาทูเจนิฟูดสมุทรสงครามนั้นณเวลาก่อนแข่งนะฮะมีอยู่ทั้งหมด14คะแนนรั้งอันดับที่16ครับเกมก่อนหน้านี้พวกเขาทำผลงานได้ดีมากๆนะฮะด้วยการบุกไปชนะทีมฉลามชลชลบุรี FC มาได้2-1ครับ เกมนี้ก็ทำให้เจ้าบ้านมีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยล่ะครับส่วนทีม SCG Muangthong United ของเรานั้นมีอยู่38คะแนนก่อนแข่งนะครับ ก็รั้งตำแหน่งจ่าฝูง และจังหวัดสมุทรสงครามนะฮะก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักประมาณสัก100กิโลได้นะฮะ เนี่ยก็เลยทำให้สาวกกิเลนผยองของเราตามมาให้กำลังใจกันเยอะแยะเลยล่ะครับมาแต่สภาพอากาศที่จังหวัดสมุทรสงครามวันแข่งขันนะฮะก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นร้อนมากๆเลยล่ะครับ ก็เลยทำให้ภาพของกองเชียร์ของเราเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยฮะ <laughs> แดดแรงครับบางคนต้องอาศัยหลบอยู่หลังสเตเดียมนะฮะบางคนก็มีร่มครับ กลางบังแดดหรือบางคนก็ใช้ผ้าพันคอมาเป็นหนูน้อยหมวกแดงครับ <laughs> นี่ถ้าไม่รักกันจริงไม่มาให้กำลังใจกันขนาดนี้นะครับ <laughs> บางคนก็มั่นใจว่าทีมจะได้3แต้มในวันนี้นี่ฮะก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นเพียงไม่กี่นาทีโอ้โห เรียกว่า 1,500 คนเนี่ย เต็มเลยฮะ ผู้เล่นของทีมเมืองทองประกอบไปด้วยดัสกรทองเหลาเป็นกัปตันทีมกวินธรรมสัจจานันท์ผานุพงษ์วงศาดาโนเซียกาลีควานชัน ธีรศิลป์แดงดาพิชิตพงษ์เฉยฉิวจักรพันธ์พรใสมาริโอยูรอฟสกี้มงคลนามนวดและก็เป็นอาทิตย์ดาวสว่างนะครับ ปิยพลบรรเทานั้น ยังไม่สมบูรณ์ 100% ยอกกาเลือกใช้เจ้าแบ็กอาทิตย์ครับ และอัดนันบาราคัตมีการบาดเจ็บก็เป็นจักรพันธ์พรใสที่ลงมาทำหน้าที่แทน เริ่มเกมนะครับสมุทรสงครามได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อน แต่เป็นเมืองทองครับนี่ฮะ มงคลแทงไปให้ธีรศิลป์จะตวัดลูกไม่ผ่านพุทธศาสตร์บุญปกนะครับมา ออกมาปิดมุมได้ดีครับ โอ้ยแล้วฝั่งทีมปลาทูเองอภิวัตร หัวลำหินก็ได้มง ออกหลังไปครับแม่เรียกว่าโต้ตอบกัน น่าดูเลยทีเดียวอุ้ยธีรศิลป์แดงดาครับโอ้โหชัยวุฒิวัฒนะสกัดบอลไม่ดีนะฮะดีนะครับไม่ได้ประตูจากจังหวะนี้ จักรพันธ์พรใสลองยิงไกลดูบ้างครับเข้ามือพุทธศาสตร์ แหมลงมา จี๊ดจ๊าดทีเดียวครับเรียกฟาวได้จากจังหวะนี้ครับ และก็เป็นดัสกรทองเหลาโยนไปให้ดาโนเซกาควิดบางๆ SCG เมืองทองอยู่แต่ขึ้นนำไปแล้วล่ะครับ1-0นะฮะ แม่ได้ประตูค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวครับเนี่ยมาดูภาพช้าครับ ดัสกรเปิดไปแล้วดาโน่ควิดเปลี่ยนทาง แล้วเบียดเสาสองเข้าไปสวยงามมากๆครับเป็น ประตูที่3ของดาโน่เซกาในฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกแล้วล่ะครับ เกมตอนแรกดูเหมือนว่าจะง่ายนะฮะเพราะว่า SCG เมืองทองอยู่แต่ขึ้นนำเร็วครับ แม่ แต่ว่าทีม ปลาทูคะนองเจนิฟูดสมุทรสงครามเนี่ยเวลาที่เล่นในบ้านน่ากลัวมากๆครับ ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเขาอยู่ท้ายตารางทั้งที่เล่นดีมากๆครับในเกมนี้ เนี่ยมาริโอยูรอฟสกี้ ไหลให้ธีรศิลป์แดงดาพยายามจะเลี้ยงแหวกผู้เล่นของเจนิฟูดนะฮะไม่ผ่านครับ แผงหลังก็ยืนตำแหน่งกันได้ดีนะครับแล้วนี่ฮะลีพลาดไปนิดหนึ่งครับโอ้โหต้องเป็นกวินนะครับ super save เป็นเอกชัยปรีชากุลนะฮะ โอ้โหหลุดเดี่ยวก็มาดีครับที่กวินเซฟไว้ได้ฮะจังหวะนี้ แล้วจากลูกเตะมุมครับ คริสเตียนนาเด้ฮะ แล้วก็ยังบุกเพื่อจะทวงประตูคืนให้ได้นะครับเนี่ย เวลาเล่นในบ้านนะครับทีมเจนิฟูดดูน่ากลัวมากๆพิชิตพงษ์เฉยฉิวคืนให้ธีรศิลป์แดงดาธีรศิลป์ไหลคืนให้พิชิตพงษ์ยิงไกลดูบ้างครับแม่เจาะเข้าไปไม่ได้ หลุดเสาหลังไปไกลครับเจนิฟูดได้เตะมุมครับอุ้ย โอ้โหชนคานครับไม่แน่ใจว่าดาโนเซกาสกัดผิดเหลี่ยมหรือเปล่าฮะ แล้วได้ซ้ำจากแถว2อีกครั้ง เข้ามือกวินครับเนี่ย บุกตลอดเลยละครับที่ ประตู ฟรีคิกของธนาศรีพันดอนฮะฉลับกองหลังออกไปจบครึ่งแรกนะครับเมืองทองยังคงรักษาสกอร์นำ 1-0 ไว้ได้ฮะทั้งที่เกมไม่ดีเลยแหละครับ ครึ่งหลังนะครับมาดูกันต่อครับ ดาโน่ไหลไปแล้วเป็นมาริโอยูรอฟสกี้ได้ยิงไกลจากแถว2นะฮะ เกมในนัดนี้มาริโอก็ทำเกมไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้วก็เป็นเจนิฟูสมุทรสงครามนี่ฮะ โอ้ หลุดมาได้ครับคริสเตียนนาเด้ หลุดมาแล้วชิปบอลข้ามตัวกวินแต่ว่าโชคดีครับที่หลุด เสาประตูออกไปเช่นกัน โอ้ไปตกหลังตาข่ายนะฮะใจหายหมดเลยแล้วครับ และจากลูกตั้งเตะของทีมเจนิฟูดนี่แหละครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดสวนกลับครับ จักรพันธ์ยกบอลมาให้ธีรศิลป์ จิ้มหลุดมาได้ธีรศิลป์ทะลุมาให้ดัสกรทองเหลา ดัสกรทองเหลาพยายามจะล็อกหนึ่งจังหวะโอ้โห แม่เสียดายโอกาสครับจังหวะนี้ อุตส่าห์หลุดเดี่ยวมาได้แล้วล่ะครับหลังจากนั้นยอกก้าแก้เกมครับเปลี่ยนจักรพันธ์ออกแล้วเป็นเอกภูมิพุทธารุ่งโรจน์ กลับมาเยือนถิ่นเก่าของตัวเองนะฮะ และความเร็วของเอกภูมินี่แหละครับที่ทำให้แผงหลังของเจนิฟูดสมุทรสงครามปั่นป่วนเหมือนกันนะฮะเนี่ย เร็วกว่านะครับ แต่ถูกกระแทกออกไปแม่ก็ถือว่า แกลงมาครึ่งหลังเนี่ยจะมีประโยชน์มากๆในเรื่องของความเร็วนะฮะคริสเตียนาเด้โมงชงมาให้เพื่อนร่วมทีมได้วอลเล่ครับโอ้ย เป็นเอกชัยปรีชานะฮะยิงข้ามคานไปมาอีกแล้วฮะตัวอันตรายณภัทรนะฮะ ขึงหลอกหนึ่งจังหวะแล้วเปิดไป เสาสองครับเพื่อนตวัดเข้ามากวินต้อง super save ดาโนเซียกาต้องสกัดออกหลังครับแม่ โอ้โห และจากลูกเตะมุมนี่เองครับณภัทรธำรงสุภกร ขึ้นคนเดียวฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่เขามั่นใจมากๆเลยครับเกมที่แล้วก็ยิงชลบุรี FC ได้นัดนี้ก็มาทำประตูเมืองทองอีกครั้งหนึ่ง นักเตะ เมืองทองของเราเสียสมาธิในการประกบตัว <laughs> ปล่อยให้ณภัทรขึ้น เทคคนเดียวครับไม่เป็นไรฮะเวลายังพอมีเหลืออยู่ครับ ธีรศิลป์แดงดาให้มาริโอ ถูกทำฟาวเอามาลุ้นจากลูกฟรีคิกกันครับดัสกรทองเหลาปั่นอุ้ยแต่ไม่ผ่านมือพุทธศาสตร์บุญปกครับ เอกภูมิพุทธารุ่งโรจน์ตวัดกลับไปให้มาริโอจับบอลหนึ่งจังหวะแล้ววอลเล่ออกหลังไป พยายามจะบี้เพื่อเอาสกอร์เพิ่มครับ ลีเปลี่ยนออกนะครับเป็นทิติพันธ์พ่วงจันทร์ลงมาเติมในแผงเกมรุกฮะถึงแม้ว่าจะเล่นเป็นแบ็คแต่แกเป็นแบ็คจอมบุกนะครับสำหรับเจ้านิวทิติพันธ์เอาละครับมาลุ้นจากลูกเตะมุมครับ ดัสกรทองเหลาปั่นเข้ามาทิติพันธ์ขึ้นคนเดียวอุ้ย 2-1 แล้วล่ะครับนาทีที่75แหม่เพิ่งลงมาเหงื่อยังไม่ทันออกเลยล่ะครับ มาโหม่งประตูให้ทีม SCG ขึ้นนำทีมเจนิฟูดสมุทรสงครามไป2-1มาดูภาพช้าครับเนี่ย โอ้เจ้านิวไม่มีใครประกบเลยครับก็วิ่งแอบขึ้นมาขวิดครับนี่ฮะ ทีมชาติ U19 ปีและ U22 ปีนะฮะอายุยังน้อยเลยนะครับแล้วก็เป็นประตูแรกในสีเสื้อ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเจ้านิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ ลูกชายของ อดีตนักเตะทีมชาติไทยคุณไพโรจน์พ่วงจันทร์ครับแหม ตัวคุณพ่อคงจะภูมิใจนะฮะในเกมนี้ ลูกชายทำประตูได้ มีเวลาอีก15นาทีนะครับในการรักษาสกอร์นำ มาดูลูกฟรีคิกของเจนี่ฟูดปั่นไปเข้ามือกวินนะฮะธนาศรีพันดอน แม่และนี่ฮะณภัทรตัวอันตรายเลยล่ะครับวอลเล่โอ้โหกวินต้อง super save ครับแม่ ช่วงเวลาที่แกมั่นใจดีดูน่ากลัวมากๆเลยนะครับสำหรับณภัทรครับ และช่วงท้ายเกมธีรศิลป์แดงดาวแหวกผู้เล่นทีมเจนี่ฟูด 2-3 คนมาแล้วชิปไป เช็ดเสาออกครับแม่เกือบเป็นประตูสุดสวยของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาแล้วล่ะครับและนี่คือจังหวะลุ้นสุดท้ายนะฮะเข้ามือวินจบเกมนะครับทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดก็บุกมาเอาชนะทีมปลาทูคะนองเจนี่ฟูดสมุทรสงครามไปได้แบบฮืดจับ2-1ครับเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันพุธที่ 25 นี้นะฮะ มาลุ้นกันต่อครับกับ3คะแนนต่อไปของทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับ